Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีถอนตะปูนะครับ ที่งอแบบนี้นะครับ เราต้องการถอนตะปูออกนะครับ ก็มี2เทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการถอนตะปูงอแบบนี้นะครับผม ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่หลายๆคนนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับ วิธีการถอนนะครับ มาครับเดี๋ยวผมมาแนะนำเทคนิคการถอนตะปูกันเลยดีกว่านะครับ ก็มี2แบบง่าย ๆนะครับ แบบที่1นะครับผมให้เรานะครับ นำตะปูนะครับตั้งขึ้นนะครับ แล้วหา ไม้นะครับ มารองนะครับ นำไม้มารองไว้นะครับ แล้ว นำด้ามค้อน นะครับ งัดออกเลย นี่นะครับ แบบที่1นะครับ ก็งัดออกง่าย ๆนะครับ ส่วนแบบที่2นะครับ ในกรณีนะครับที่เราไม่มี ไม้รองนะครับ เรา แบบว่าเราอยู่ที่สูงนะครับ เราไม่มีไม้รอง เราต้องการจะ ถอนตะปูออกนะครับ ตัวนี้ก็ถอนง่ายๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยทำแบบนี้นะครับ เอาที่ถอนตะปูนะครับ เสียบไป ให้ลึกที่สุดนะครับ ให้ติดตัวไม้แล้ว หักตะปูนะครับ หักลงมาอย่างนี้ครับ โยกซ้ายนะครับ แล้วก็โยกขวานะครับ นี่นะครับ ตะปูของเราก็ออกมาแล้วนะครับ ก็เป็น2เทคนิคนะครับ ใน วิธีการถอนตะปูแบบง่าย ๆนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ